ครับวันนี้เรามารีวิวสัตว์ทั้งหลายแหล่กันนะ ไดโนเสาร์ช้างม้าเอ้าช้างช้างช้างขอช้างหนึ่งตัวช้างไปไหน มามา อ๋ออ๋อนี่นี่ช้างอยู่นี่ อ่ะเธอเอ้ยมองไม่เห็นช้าง ม้า ม้าอยู่ไหนขอขอม้าหน่อยหนึ่งตัว ขาดม้า elephant ม้าม้าตัวตัวตัวหนึ่ง เออ นี่เล่นเดีย อืม นี่วิ่งไปหาเพื่อนๆตรงนู้นเลยเต็มไปหมดเลย ไป อันนี้ม้าม้า horse red horse ม้าสีแดง แต่วิ่งไม่ค่อยดีนะ lion Buffalo Dinosaur Cow ไม่ต้องคิดเยอะเอาวางจับไว้ เอาเสาม้าช้างม้าวัวควายไปเลยเพราะมันจะช้า นี่ ดูตัวอื่นกันบ้างดีกว่า นี่เจ้าทีเล็กตัวใหญ่ อืม นะครับ วิ่งมาสู้กัน โอเคสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย